สบายดีทุกคนมาเด้อมากินข้าวสวยน้ำกันเนาะเมื่อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะเป็นวันพักผ่อนของหลายหลายคนเนาะซึ่งบรรยากาศนี้ตอนนี้กะฝนกําลังตกน,นักนะท่านผม้สมละเมื่อนี้เขาได้สร้างอาหารมานอกาเขาสร้างเป็นสองเมนูเนาะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งน้กันเลยว่าเขามีอาหารอย่างไรในื้นนี้สําหรับอาหารของเขาเนาะเมนูทําอิฐก็จะมีข้าวหมูพริกไทยดาเนาะ เส้นหน้าตาก็จะเป็นสิเนาะเพิ่นก็จะมีข้าวเจ้าแล้วก็จะมีจืนไข่แล้วก็จะ,กะกจะมีหมักแตงเนาะแล้วก็จะมีหมูทอดหมูทอดพริกไทยดำทำผุ้สมถือว่าอันนี้เป็นเมนูทำอิฟเนาะเมนูที่สองเซตของเพิ่นเนาะเพิ่นจะแถมเป็นหมูปิ้งเนาะหมูปิ้งสามรสชาติเนาะก็ะจะมีรสชาติอ่าหมูปิ้งน้ำนมหมูปิ้งทาปลาแดกแล้วก็หมูปิ้งมาล่าเนาะแล้วก็เพิ่นจะมีแจวปลาแดกให้เขานังแล้วก็จะมีข้าวเหนียวให้ถุงหนึ่งเนาะเป็นถุง ประมาณเชนี้เนาะผมเพนเดี Yo, ๋ยวเฮามากกิ่นน้ำกันเลยเนาะว่ามันจะแซบบอซึ่งบรรยากาศตอนนี้เนาะก็ถือว่าฝนกำลังตกตกหนักเลยเนาะทานผุ้ชมระยะนี้กะกะใกล้ชิดสุดฤดูฝนแล้วเนาะกะสิก้าเข้าสู้ฤดูหนาวเนาะเห็นภาพบรรยากาศละรู้สึกผ่อนคลายเนาะเพราะว่าเวลาช่วงที่ฝนตกเนาะมันกะเขาก็จะรู้สึกอากาศเย็นซุ่มซีนเนาะ เหมาะสำหรับการไปนั่งลิ่นอยู่อ่าอยู่บ้านสวนหรือว่าอยู่ยู e ูบยู u ูบห้านอาหารแห่งใดแห่งหนึ่งเนาะเดี๋ยวเขาจะมาลองซิมตูเข้าวหมูพี่ไท่ด่งก่อนเนาะทานผูมชมเขาจะลองมากินไข่เนาะจินไข่เนาะว่ามันจะแซ่บรสชาติมันจะแซบ่สแซบสำไหนเนาะหรือว่าซึ่งหน้าตาในการตกแต่งของอาหารคนอยที่ว่า ได้เร่ยงเลยเนาะถือว่างานพอสมควรคือไข่นี่กค่ะถือว่ามีโปรตีนเนาะแล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างได้ทานผสมอ่าประเภทไข่นี่เขาอาจจะมาคั่วกินเนาะมาจืดกินเลยว่าเอามาเห็ดเป็นต้มไข่และเห็ดเป็นอาหารเมนูต่างๆเนาะเดี๋ยวเขามากินน้ำกันเลยและที่ขาดไ่ได้เราทานผสม ทุกขั้นในการกินข้าวของเขาเนาะเขาต้องกินอาหารที่มีประโยชน์เช่นมาพกผักปอกไม้บบเนาะเซงวันนี้กะเขาบ่มีพังเนาะแต่เขามีมากแตงเนาะมักแตงก็ถือว่า,ามีประโยชน์หลายอย่างเนาะก็ถือว่าอาจจะจัดในชนิดของอเป็นประเภทผักก็ได้เนาะมากแตง เดี๋ยวเขาจะมาลองชิมเดี๋ยวเขาจะมาลองชิมหมูพริกไทยดำเนาะว่ามันจะมีรสชาติจังไหนเนาะเซ่งเขาก็ได้กินห่วมของพริกไทยเนาะก็คือว่าแคบเนาะมันเป็นหมูปิ้งพริกไทยดำอันนงีงทำมุสมแซมอีนี เขาจะร้องอาตอนหมูเนาะมาจ้ากับเจลเจลขิงเนาะซึ่งเจลขิงนี่ก็ถือว่าเป็นเจลที่แบบยอดนิยมเลยเนาะซึ่งว่าอาเพรว่าจะเป็นเมนูมีอย่างกันแล้วแต่เนาะทุกคนกัจะมกเจลขิงเพราะว่าเจลขิงมันจะมีรสชาติอาที่มันค่อนขาะที่สเปกแนนอนะแล้วก็มีกลิ่นหอมของขิงเนาะเพราว่าจะเป็นข้าวขาหมูเอ้ยหรือว่าพวกอาอาอาหารเมนูต่างๆที่มันเป็นซึ่งมาไม่แต่ขอบุนเจลขิงเนาะผลิญเห็ดเป็นเจลขิงเนาะเดี๋ยวเอามา ซิมตอนหมูกับแจวขิงว่ามันจะมีรสชาติที่แทบหลายสักไหนเนาะส่วนโดยส่วนตัวนี้เขากับมักมักแหงเนะเาะแจวขิงโดยเฉพาะมันกินกินหอยแข้งเนาะกินหอยแครงนีเ่เขาเขามักเลยกับแจวขิงนี่แชอบเนาะทำผสมชอบเอาเป็นว่า เขาจะต้องได้ขอจบคลิปวิดีโอไว้เพียงสานี้นนะ้องธรรมอุสมเขาจะไปเจอกันในวิดีโอขั้นต่อไปเนาะบ๊ายบาย